ออกเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้ปลายทางอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ที่เขาว่ามีอากาศดีตลอดทั้งปี ที่นี่บ้านป๊อก อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นยังไงตามไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ การเดินทางจากเชียงใหม่ไปบ้านป๊อกเนี่ย ในแมปบอกว่าใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็เลยแวะเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงด้วย เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดี ได้แช่เท้าในน้ำอุ่นๆ เหมือนทำสปา สบายมากๆเลย ขับรถต่อมาอีกไม่ไกลเนี่ยก็มาถึงแม่ออน จากตรงนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นเขาละ ทางค่อนข้างชัน ถ้าขับไม่แข็งก็บอกให้รถจากที่พักลงมารับก็ได้ มาถึงเดอะไจแอนท์คาเฟ่ชื่อดัง ที่ตั้งอยู่ระหว่างทางไปบ้านป๊อก ที่เนี่ยเนี่ยเหมือนเป็นประตูหมู่บ้านเลย ใครไปใครมาก็ต้องผ่านที่นี่ก่อน
คือเข้ามาแล้วแบบรู้สึกว่าที่เนี่ยโคตรอลังการเลย ดูได้จากต้นไม้ข้างหลังเรานะคะ เป็นต้นไทรป่าที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี
บ้านป๊อกวิวงาม คือโฮมสเตย์ที่เราจะพักในคืนนี้ ที่นี่วิวงามสมชื่อเลย มีทิวเขาเป็น layer สลับซับซ้อนหลายชั้น เยอะจนนับยอดเขาไม่ถ้วน แม่เกสรกับพ่อสมพงษ์เจ้าของโฮมสเตย์ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น ด้วยชาร้อนๆหอมๆ ที่ปลูกอยู่หลังบ้าน แล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของบ้านป๊อกด้วย โชคดีที่มีโอกาสได้ดูขั้นตอนการทำชา ตั้งแต่เก็บใบสดๆ ตั้งเตาคั่ว แล้วก็ตากแห้ง จนกลายเป็นชาแก้วที่เราดื่มอยู่นี่แหละ ผลิตภัณฑ์ชุมชนประจำหมู่บ้านป๊อกเนี่ย นอกจากชา ก็ยังแปรรูปได้อีก เป็นหมอนใบชา ที่สามารถดูดกลิ่นอับต่างๆ เรียกว่าต้นชาต้นหนึ่งเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลย อีกของดีประจำชุมชนก็คือ กาแฟบ้านป๊อก อยู่ในแพ็กเกจจิ้งพร้อมดริป ดื่มได้เลย หรือว่าจะซื้อไปเป็นของฝากให้เพื่อนก็ได้ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์อราบิก้าแท้ ถูกปลูกในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศที่เหมาะสม แถมเขายังมีโรงคั่วที่ได้มาตรฐานเป็นของตัวเองด้วย ตอนเย็นเนี่ย แม่ทำเซตอาหารเมือง เสิร์ฟใส่ขันโตกมาให้ลองชิม เปิดโลกอาหารเหนือสุดๆ ลำแต๊ๆเจ้า
วันนี้จะไปดู จุดชมวิวที่ผาเยืองครับ
พ่อหลวงขับรถพาพวกเราไปจนถึงทางขึ้นจุดชมวิว
มีวันนี้บ่มีฝนนะครับ
ทางไปโหดอยู่เหมือนกันนะ ต้องใช้รถโฟร์วีลอะ เส้นทางนี้พ่อหลวงบอกว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านสมัยก่อน พอลงจากรถก็ต้องเดินต่อไปอีกแค่สามร้อยเมตร เลาะไปตามสันเขา จนถึงแนวหน้าผาหิน ที่เขาเรียกว่าผาเยือง ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะมองเห็นวิวภูเขาเป็นชั้นๆกว้างไกล เห็นบ้านป๊อกวิวงามโฮมสเตย์ที่เราพักเมื่อคืนด้วย
อันนี้เป็นผาปลดปล่อยเป็นชื่อใหม่ เขามานี่เขาก็ตะโกนกันนะ พอมันสบายแล้วก็เดินชมแล้วก็กลับ
<laughs> เดี๋ยวขอทำบ้าง
เออ
ได้ยินเสียงกลับมาด้วย
พอได้เห็นป่ากว้างๆจากมุมสูงอ่ะ มันรู้สึกเหมือนโลกนี้มันใหญ่มากๆ เราก็เป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆของโลก แล้วถ้าเปรียบเทียบกับความเครียดที่เราเจอมา มันเล็กกว่าตัวเราอีกนะ ถ้าขอเอามันมาทิ้งไว้ที่นี่ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ออกมาจากผาเยือง ที่ถัดไปก็คือน้ำตกย่าจันทร์ ระยะทางเดินประมาณหนึ่งกิโล ระหว่างทางเดินไปน้ำตกย่าจันทร์เนี่ย คุณลุงก็เล่าเรื่องความเป็นมาของบ้านป๊อก และความอุดมสมบูรณ์ของป่าไปด้วย ด้วยความที่หมู่บ้านเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่สูง มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี กาแฟกับชาก็เลยเติบโตได้ดี อยู่ภายใต้ผืนป่านี้ เป็นการอยู่ร่วมกับป่า อยู่กับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
ขอหายใจหน่อย ได้ยินยัง ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วอะตอนเนี้ย
เดินต่อไปไม่นานก็ถึงน้ำตกย่าจันทร์
จะถึงแล้ว
พอเดินมาเหนื่อยๆเนี่ย ได้เอาเท้าจุ่มน้ำเย็นๆ แถมยังมีละอองน้ำตกกระทบหน้า โคตรฟินเลย ชอบแบบนี้จัง ใครที่ชอบเที่ยวธรรมชาติ ชอบความโลคอล แต่ก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปเนาะ ยังสบายๆ บ้านป๊อกก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อยากให้ลองมาค่ะ